สวัสดีค่ะ จะเจอกันนะคะกับลูกกวางในรายการข่าวรั่วคั่วร้อนค่ะ ตอนนี้กวางอยู่ในงาน Toyota Motor Sport สองพันสิบสี่ เป็นเทศกาลการแข่งรถยนต์ทางเรียบค่ะของทาง Toyota นั่นเอง ปีนี้ concept ของเขาค่ะจะเป็น concept ที่บอกว่าทั้ง fast ทั้ง fun ทั้ง fest เดี๋ยวมาดูกันค่ะนะคะว่าภายในงานของเขานั้นจะ fast fun fest ขนาดไหน ระหว่างรถยนต์ ผู้คนที่มาอยู่ที่นี่รวมถึง pretty สาวสวย อะไรมันจะร้อนแรงกว่ากันนี่ ติดตามกันได้ข้างในค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในงานค่ะของ Toyota Motor Sport นั่นเองค่ะนะคะ รถนะคะสวยๆ จอดโชว์ความสวยงามกันอยู่ค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าไปสู่ Toyota Racing School เจอกับผู้หญิงหนึ่งคนที่หน้าตาดูธรรมดา <laughs> ในบูธนี้ค่ะเขามีอะไรมานำเสนอ
e Toyota Club นะคะก็เป็นชุมชนออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดของ Toyota เลยนะ แล้วก็เรามีกิจกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปแรลลี่ปลูกป่าปล่อยเต่าทั้งหมดฟรีเลย ใครที่สนใจนะคะก็สามารถมากดไลค์แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกของเราได้วันนี้ในงานเราแจกของรางวัลเพียบ
ถ้าเกิดว่าอยากไปทำกิจกรรมร่วมกันก็ติดตามรายละเอียดกันได้
e toyota club com นะคะ หรือว่าจะกดไลค์กันได้นะ e Toyota Club เช่นกัน
ไปบูธโน้นเออไปแล้วบ๊ายบายตรงนี้นี่เองนะคะกับบูธของ Toyota Racing School นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะมาเรียนขับรถค่ะนะคะณตอนนี้เขาก็จะมีการรับสมัคร Racing School อยู่ตรงนี้
ใช้ใบขับขี่กับบัตรประชาชนครับ
สามารถที่จะไปเรียนขับรถได้ที่ไหนเอ่ย
Thailand Circuit ที่นครปฐมครับ
และถามอีกข้อหนึ่งอยากจะรู้ว่าขั้นตอนของการสมัครที่เนี่ยมีกี่รูปแบบเอ่ย
สองคอร์สครับ Basic กับ Advanced
สำหรับใครที่ไม่เคยขับเลยก็จะมาเป็น basic แต่เกิดว่าใครที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็เข้าเป็น advance ได้ สนาม Thailand Circuit นครปฐม <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชาย ขออนุญาตนิดนึงนะคะ อยากจะรู้ว่าทำไมถึงมาสมัคร e-Toyota Club คะ
pretty สวยครับ
pretty สวยค่ะนอกเหนือจาก pretty สวยละคะ
อยากร่วมสนุกขอรับของรางวัลครับ
ของรางวัลที่ได้คืออะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เป็นการให้ข้อมูลที่ดีมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่น่าถามเลยค่ะ <laughs> ไปดีกว่านะคะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของทาง Toyota นั่นเองค่ะนะคะ เป็นโครงการดีๆกับถนนสีขาวที่ทาง Toyota ค่ะจัดขึ้นมาทุกปีเลยค่ะ เพื่อสนับสนุนนะคะให้กับทุกๆคนนั้นนะคะขับขี่รถแบบปลอดภัยนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าภายในบูธด้านหลังของเราเนี่ยจะมีเด็กตัวน้ อยๆเต็มไปหมดเลย โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนรักเด็กนะคะ ดูกันว่าเด็กจะร้องหรือไม่ร้องนะคะ
น้องเขาชอบมาค่ะเขามาบ่อยมาทุกปีค่ะ
อ๋อ อะไรอย่างนี้เขาจัดกันสองวันมาสองวันเลยไหมคะ
ก็พรุ่งนี้น่าจะให้คุณพ่อพามาเพราะคุณแม่ทำงาน
อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะใครที่สนอกสนใจก็มากันได้นะคะถ่ายอะไรกันคะพี่หนูไม่ใช่รถนะคะ <laughs> แตกเออค่ะพอดีสวย แล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดแล้วค่ะนั่นก็คือนะคะ Inspiration Zone นั่นเองค่ะซึ่งโซนนี้นะคะเขาก็จะรวบรวมนะคะรถที่มีการแข่งขันนะคะผ่านสนามแบบนานาชาติมาแล้วรวมไปถึงค่ะรถของทาง Toyota นะคะที่เป็นรถรุ่นใหม่ค่ะนะคะนำมาโชว์ให้กับแขกผู้เข้าชมนะคะได้รู้จักกันนะคะรถคันนี้แน่นอนเลยว่านะคะต้องมีการผ่านสนามมาเยอะแยะมากมายกับ Toyota ของเรานั่นเองแต่เราจะมาสอบถามนะคะตากล้องตากล้องกันว่าวันนี้อ้าวหายดูท่าดูท่าคุณพี่ คุณพี่คะวันนี้คุณพี่มาถ่ายรถหรือว่ามาถ่าย pretty คะ
เน้นรถครับ เน้นรถ
เน้นรถเหรอคะรถคันนี้ก็ว่างๆไม่เห็นคุณพี่ถ่ายเลย
คันนี้ครับสวยดีครับ
อ๋อชอบคันนี้สวยดี
ขาวครับ
ขาวค่ะ
ใหญ่ครับ
อะไรใหญ่คะ
รถครับ
รถใหญ่ค่ะโอเคไหมคะพี่คันนี้
โอ้สุดยอด
สุดยอด <laughs> ขอบคุณค่ะมือสั่นค่ะคุณพี่ภาพไม่ชัด <laughs> ด้านนี้เลยพอดีว่าเห็นสาวสวยคนนี้ตะกงตะก้องลุมถึงกันมากเลยค่ะอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างประหนึ่งว่าตัวเองเป็นกองขี้อยากจะมีคนมาลุมบ้าง <laughs> เดี๋ยวจะไปถามเทคนิคการถ่ายรูปของน้องคนนี้นะคะสาวสวยชื่ออะไรคะ
แอร์ไซค่ะ
ว้าวมีชื่อสองพยางค์ชื่อดูน่ารักกิ๊บเก๋พอดีว่าพี่มาจากรายการข่าวรั่วคั่วร้อนนะคะเห็นน้องโพสท่าถ่ายรูปสวยงามมากเลยอยากจะให้สอนเทคนิคการโพสท่าหน่อยท่าอะไรที่เด็ดที่สุดของตัวเอง ลักษณะของพี่อะคะพี่ควรจะโพสยังไงคะ
นี่นะคะ
นะคะขอบคุณค่ะน้องเขาน่ารักมากนะคะสอนโพสท่าด้วยแบบเนี้ยทำไม่ได้ไม่ได้จริงเอาละค่ะวันนี้นะคะเราเจอกับนักแข่งขั้นเทพค่ะสวัสดีค่ะวันนี้สนามนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนามก็เป็นปูนอะนะครับ มีพื้นแล้วก็มีมี drift show ครับ เราเอาแชมป์ญี่ปุ่น สาม ปีซ้อนชื่อคาวาบะตะ ตอนนั้นเขาได้ที่ สอง ของโลก ผมได้ที่ สาม ของโลกครั้งหนึ่งครับ
ไอ้ ยะวันนี้ถามนิดนึงค่ะหลังจบโชว์วันนี้แล้วไปรีแลกซ์ที่ไหนต่อคะ
เข้ายิมแล้วก็มาโชว์ต่อพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงครับผม
เอาละค่ะนะคะพอหอมปากหอมคอกันนะคะกับพี่กีกี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่กีกี้มากค่ะ
ติดตามชมนะครับ รับประกันว่าแชมป์ญี่ปุ่นก็ยังหนาวครับ
สุดยอดมากๆค่ะนะคะแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะติดตามกันได้นะจ๊ะ มาแล้วค่ะ The Champion Toyota Team Thailand Show นี่นะคะโฉมรถแข่งนะคะที่ผ่านสนามแข่งระดับนานาชาติมาแล้ว มายนโฉมนะคะให้กับผู้ชมนะคะที่อยู่รอบสนามได้ชมกันแบบจะๆเลยนี่สุดยอดมากๆเลย และนี่ค่ะหลังจากที่เราพูดคุยกับพี่กีกี้ไปที่เรียบร้อยแล้วมาแล้วค่ะกับพี่กีกี้นะคะกับการโชว์ drift นั่นเองดูสิคะเทคนิคของเขาขั้นเทพจริงๆค่ะ และเขาไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเขามานะคะซัดแข่งกับนัก drift ที่ import มาจากญี่ปุ่นแหมจำได้ไหมเอ่ยที่เขาบอกว่าได้ที่สองของโลกนะคะ และพี่กิกกี้ได้ที่สามนั่นเองค่ะ ดูท่าดูท่าโอ้โหหวาดเฉียวจังเลย ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะดูถ้าเกิดว่าลูกกวางไปยืนอยู่ตรงนั้นแหมคิดภาพไม่ออกเลยค่ะนะคะว่าจะยืนนิ่งอยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่าโอ้โหคงจะต้องมีการกระโดดหวาดเสียวกันน่าดูอ่าแล้วก็ต่อจากนี้ค่ะนะคะเป็นการโชว์ stunt นั่นเองค่ะนะคะเรียกว่าเป็นการโชว์ผาดโผนนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะกับโชว์สมรรถนะนะคะของรถโตโยต้ารุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Altis ค่ะ Vios แล้วก็ Yaris นั่นเองค่ะแหมดูสิคะว่ารถของเขานี่การทรงตัวนี่ดีเลิศมากๆเลยนะคะ และนี่เลยค่ะกับหนุ่มหล่ออย่างไมค์พิรัตน์นั่นเอง และนี่นะคะกิ๊กเก่าของลูกกวางนั่นเองเจมส์จิค่ะ <laughs> ปิดท้ายนะคะด้วยภาพนะคะความประทับใจนะของเหล่านักแข่งต่างๆ นั่นเองค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะก่อนเข้าการแข่งขัน Toyota Motorsport สองพันสิบสี่ ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงของ Walkabout on Track นั่นเองค่ะ ช่วงที่นะคะให้ประชาชนนะที่เข้ามาชมงานของเราเนี่ยได้เข้ามานะคะสู่ track ค่ะนะคะ โดย track นะคะก็จะมีรถยนต์ค่ะ พร้อมกับคนขับนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้จะพยายามเจาะเข้าไปข้างในนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปถึงใคร ตอนนี้นะคะเรามาเจอเจอนะคะกับนักแข่งอีกหนึ่งคนแล้วพี่อาร์มอมรินทร์นั่นเองสวัสดีค่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่วันนี้
สนุกดีครับ
หนูเพิ่งเคยเห็นตัวจริงหลังจากที่คุณพ่อหนูเป็นแฟนคลับพี่มาตั้งนาน
พ่อเธอนะ
เออใช่
ว้า ผม กินกินแผงเดียวกันอยู่นะ
อันนี้ใช่เจ้าของร้านข้าวต้มอ่ำโภชนาหรือเปล่าคะ
เขาหนักใครฮะโอ้โหคำคำนี่ว่าจิ้มตาแตก
วันนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างคะ
ความพร้อมก็มีอยู่ฮะแต่ความไม่พร้อมก็มีอยู่บ้าง
ค่ะ ความไม่พร้อมคือไม่พร้อมทางด้านไหนคะพี่
แล้วในทรัพย์สินที่เงินทอง ขำอะไร
อากาศมันร้อนใช่ไหมคะ
อากาศร้อนนิดหน่อย
ความพร้อมเต็มร้อยไหมคะวันนี้
สุดสุด
ความร้อนกับความพร้อมเนี่ยเยอะกว่ากันคะ
ไอ้นั่นนี่นะอะไรเดียว
ตอนนี้ขอบคุณพี่อ่ำมากแล้วกันนะ ไม่อยู่จริงๆค่ะ มันร้อนจริงๆอบอ้าวมาก ไปเจอผู้ชายค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเมื่อกี้ตากล้องอยากให้น้องกระโดดอีกรอบ เมื่อกี้พยักหน้าตามมากเลย
วันนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถึงแม้ว่าผมรุ่น Vios Class C
ค่ะ
ผมได้ออกสตาร์ทที่ หนึ่ง ของดิวิชั่นสอง ก็อยากได้ถ้วยติดไม้ติดมือได้ถ้วยมาตอนปีแรก ปี สอง นี่หายไปหมดเลย เลยปีนี้อยากได้อีกสักรอบครับ
แล้วถ้าไม่ได้ปีนี้คิดว่ายังจะอยู่ในทีมอยู่ไหมคะ
<laughs> ก็ต้องอยู่ต่อไปสิครับ
อ๋อยังอยู่ต่อไปขอบคุณมากค่ะขอให้โชคดีนะคะ คนนี้สวัสดีค่ะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ตอนนี้ซิงเกิลใหม่อะไรนะคะ
อ่ารักเธอเพราะครับผม
ไอ้ย่าสักท่อนเกี่ยวไหมอะแต่อยากฟัง
โอ้ยวันนี้วันนี้มาร้องเพลงเอ้ยวันนี้มามาแข่งรถ
อ๋อ อ๋อมาแข่งรถรถรถพี่อยู่ไหนคะรถพี่อยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนู้นครับผมหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับผม
วันนี้ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เต็มร้อยครับผมวันนี้
และความร้อนล่ะคะ
ความร้อนร้อนมากครับผมวันนี้
แล้วพี่ไม่มี pretty ข้างกายเหรอคะ
ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ครับผม
ทิ้งไม่ได้ไง
หลงหลงทางกันหมดแล้ววันนี้
พี่งั้นงั้นพี่ไปกันหนูนะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะไม่เป็นแล้วนะพิธีกรนะและตอนนี้นะคะด้านหลังค่ะนะคะนักแข่งก็ประจำกับรถทุกคันเรียบร้อยแล้วกำลังเคลื่อนตัวไปที่จุดสตาร์ทเพื่อเตรียมการแข่งขันค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะคะกับวันนี้กับงาน
โอเค
Toyota Motor Sport สองพันสิบสี่ ใครจะเป็นผู้ชนะคว้าชัยไป
แลบครับเอาละครับโอ้โหตั้งใจมาทางออกขวาครับขึ้นมาครับโอ้ โตโยต้าวีออสเข้ามาเป็น แก้ไขง่าย นักแข่ง มาแซงน็อกทิเนอร์ ต้องซุปเปอร์คัพ อันดับห้าออกมาเป็นอันดับสาม เริ่มเรียบร้อยครับผม อันเริ่มต้นขึ้นครับ ถามน่าจะมีผลนำหน้าประเทศไทยลาก็ปิดมัน ไอ้พวกตรงครับชนินชาเรียบร้อยครับมาโอบกวางเอบีนอมอล
และด้านหลังนี้ค่ะก็คือภาพบรรยากาศของการมอบรางวัลทั้ง สาม รุ่นนั่นเองค่ะ ในงาน Toyota Motor Sport สองพันสิบสี่ สนามแรกที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ กวางก็ยังมีภาพบรรยากาศนะคะของมินิคอนเสิร์ตมาฝากกันด้วยนะคะจากไมค์พิรัตน์และวง BigAss นั่นเองค่ะนะคะติดตามลูกกวางกันได้ใหม่ในรายการข่าวรั่วคั่ว ร้อนนะคะของ iHereTV สนามหน้าที่จังหวัดโคราช
Take you and take my I see you over, all over. So go ahead and take it off. I'm gonna break you. I'm gonna break you off. I'm gonna get you 'cause your body's calling. I hear what you're thinking. So go ahead and take it off. And break you off. Yeah.
อ่าอันนี้การกำแล้วก็ชี้ถ้าสมมติว่าเร็วเร็วเร็วเฮ้ยแบเออกำชี้เออ
ผมว่าจะไปเปิดตลกคาเฟ่อยู่
มีเวทมนต์เสกอะไรให้ดีสักอย่าง ให้เธอที่เธอห่วงที่ฉัน สักอย่างพอครับ ที่รักเราไปตลอด ที่รักเราไปตลอด ที่นานที่เรารักวันเรา ด้วยกันไม่ขอเพียงยังมีเรา